เสื้อใหม่อะไรใหม่ค่ะคุณพี่ ราคาโดยประมาณ หนึ่งร้อยค่ะคุณพี่ขาแต่ได้ราคาต่ำกว่า หนึ่งร้อยรีบกดเลยค่ะคุณพี่ ของจริงคือสีสดมาก ซักแล้วไม่ย้วยสีไม่ตกค่ะคุณพี่ขา เนื้อผ้าคือมีความยืดหยุ่นค่ะคุณพี่ขานะ แล้วก็ตัดเย็บคือดีในระดับหนึ่งเลยค่ะคุณพี่เห็นปะแล้วเย็บสองชั้นด้วยคุณพี่ดูสิเห็นปะเนื้อผ้าโอเคมากคุณพี่ขานะ ไม่บางเกินไปแล้วก็ไม่หนาเกินไปค่ะคุณพี่ อันนี้คือสีม่วงคุณพี่สวยมากคุณสิ พี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้เลยค่ะคุณพี่สวยปะสวยมากคุณพี่งานจริงสวยมากบอกเลยจริงๆคุณพี่ขานะราคาไม่ถึงร้อยคุณพี่ขานะนี่ค่ะคุณพี่เวลาใส่สีดำก็จะประมาณนี้ค่ะคุณพี่เรอค่ามากถ้าผู้ชายใส่คือเท่มากๆเลยค่ะคุณพี่ขา สวยมากนี่ข้างหลังค่ะคุณพี่ สวยมากค่ะคุณพี่ คุณพี่ดูสีน้ำเงินสวยมากแล้วดูงานเล่นโทนสีคุณพี่ขาเห็นไหมสวยมากคุณพี่ขา แล้วนี่เห็นปะนี่ข้างหลังก็จะประมาณนี้ค่ะคุณพี่ว้ายสีเหลืองคือขับผิวมากคุณพี่ขานะใส่แล้วดูขาวขึ้นมากสว่างมากคุณพี่ขานะคือแบบเป็นสีที่แบบมงคลมากๆเลยค่ะคุณพี่สีเหลืองสวยมากคุณพี่ดูความเล่นโทนสีคุณพี่ขานะสวยมากคุณพี่ขานี่ค่ะข้างหลังก็จะประมาณนี้ค่ะคุณพี่ สวยปะ เร็วค่ามากคุณพี่ขาสีแดงก็สวยค่ะคุณพี่คือสวยทุกสีเลยบอกเลยคุณพี่ขานะสวยมากคุณพี่ขานะแล้วเป็นลายพรางด้วยคุณพี่ ตัวเสื้อเป็นลายพรางคือพรางหุ่นมากๆเลยค่ะคุณพี่ขาสวยเวอร์ค่ะคุณพี่นี่ก็จะเป็นโทนสีเขียวค่ะคุณพี่คือแบบพรีเมียมมากแล้วดูเลอค่ามากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะ ดูดีมีสไตล์คุณพี่ขานะสีเขียวสวยมากสวยจริงอะไรจริงคุณพี่ขานะ ถ้าเกิดว่าคุณพี่ผู้ชายใส่คือดู smart มากๆเลยค่ะคุณพี่ใส่อยู่บ้านชิวๆค่ะใส่สบายด้วยใส่เย็นด้วยคุณพี่ขา สั่งไปเลยค่ะทุกสีคุณพี่ขานะสวยทุกสีค่ะคุณพี่ขานะสั่งให้ครบยอดส่งฟรีคือคุ้มมากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะสนใจหนึ่งปักพิกัดไว้นะคุณพี่ของจริงคือสวยเกินราคามากๆเลยค่ะคุณพี่ขานะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคุณพี่